สวัสดีทุกคนเด้อวันนี้พวกเราสามคนกับพากันมาอยู่ในป่าในเขาเหมือนเดิมเลยพี่น้องเด้อก็วันนี้ก็ตั้งใจจะเข้าไปลุยดงด้านในนู้นครับ วันนี้ก็จะไปลุยดงดิบครับ ป่านี่ก็ยังไม่เคยมีผู้คนเข้ามาครับ วันนี้ก็ ลองไปลุยกันดูนะครับเนาะ ไปติดตามไปครับ นี่จะเป็นกิ้งกือกระบอกครับเนี่ย เถาวัลย์สวยมากครับ
ลูก ลูกเหมือนดูเลย
แถวนี้จะเป็นหวานครับ เป็นป่าหวานเถาหลงนี่
อ๋อ เต็มเลย ชอบ เครือใหญ่ ถ้าเขาจะเดินแชร์ จะได้อะไร มันจะหลงป่า
นี่เป็นหวานเถาหลงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
บางทีที่บ้านเนี่ยเขาหลงป่า จะเดินเกลือ โอ้
โอ้ยตึง
เรื่องตัวสามเหลี่ยม
นี่ครับ รากของหวานเถาหลง นะ
หอมไหม
จะมีกลิ่นหอม
ลองกินดู หากินดู หอม
ลองดมดู จะมีกลิ่นหอม
หอม
รากก็จะไปทำยาเป็นยาสมุนไพร
กินได้เนี่ย
หอมเนาะ
กิน
หอมมันคล้ายๆขานั่นแหละ
ก็จะไปทำยาสมุนไพร
กินหอมดี
มองอะไร
ไป
สวยเนาะ เครือเยอะเลย ขึ้นไปนู่น บนต้นไม้
เถาวัลย์
เลื่อยขึ้นบนต้นไม้ เลื่อยสูงเนาะ
นั่นน่ะ
งั้นดูคอยรู้ที่เขาวันใหญ่
ลองขึ้นไปได้ไหมล่ะ
ได้
ได้เนี่ย
เนี่ยมาทั้งโคนเนี่ย
อืม
โคนอย่างเดียว นั่นน่ะมันคือเลื่อยไปถึงนู่นเนาะ
ได้
อ๋อ
โคนเขาดูนี่
ไหนโคนต้นอยู่ตรงไหน
นี่โคนต้นเขาเนี่ย
คนใหญ่
นี่
นู่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนใหญ่
โคนก็นี่นี่
โคนต้น
ก็เลื่อยไปนู่น
เลื่อยไปตาม ที่เรา ต้นไม้ มันใหญ่ละ ต้นเนี่ย มาทางนี้ก็ได้
ตอนนี้เราอยู่ใน กลางใจดงเลยด้วยพี่น้องเด้อ เราจะไม่พูดดังครับ เพื่อจะเจอสัตว์ป่า กลัวจะไม่มีทางออกแล้วนะ
มืดตึ๊บเลย
มืดตึ๊บเลย
หาอะไรที่เลย ลุกลุก
ตอนนี้ไม่รู้จะ เดินไปทางไหนครับก็เดินมาไกลพอสมควร เดินมานี่ก็ประมาณ2 กิโลเลยครับ
ไปทางไหน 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 ไปดิ ไม่ไปได้
ลำบาก
รับเงินเด้อ เดี๋ยวจะล่วงมา
ทางนี้ก็ป่าทึบ ทางด้านนี้ก็ป่าทึบ ทางนี้ก็ป่าทึบ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนที่สูงนะพี่น้องเด้อ เพื่อจะดูทิศทางครับ เดินหลงป่ากัน เพราะว่าป่านี่เราก็ไม่เคยเดิน มืดตึ๊บ 4 ด้าน 8 ด้านเลยครับ ทีมงานก็หิวเขาแล้วโน่นทีมงาน <laughs>
หิวข้าวเลย ช่างดีทำการแล้วเดินป่าทั้งวันเนาะ
ตอนมาเราก็เดินมาทางทิศตะวันออกครับ ทิศตะวันออกอยู่ทางด้านนี้นี่ทางนี้ เดินมาทางทิศตะวันออกแล้วก็ ลงมาเลาะๆเทือกเขามาเนี่ย แล้วก็เข้าป่าใหญ่มาเนี่ย น่าจะเป็นทางด้านนี้ครับ ทางออกน่าจะเป็นทางด้านนี้ ครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องก่อไฟ ทำกินกันก่อนเนาะ
ใช่
ทีมงานหิวข้าวแล้ว หลงอยู่กลางป่า กลางดงเลย
นั่งกินข้าวก่อน
ตอนนี้ก็จะลงละ พักตรงนี้ละ
ก็เดินมาเหนื่อยแล้วคุณนาน
เราก็จะใช้ที่จุดนี้ครับเป็นที่พัก เดี๋ยวจะก่อไฟ ย่างไก่
ไปหาปืน
ไปหาฟืนดีกว่า
หาปืน
เดี๋ยวกินให้มีแรงแล้วก็
นะ
ค่อยหาทางออกครับ
ไหนก็มา
ยังไงก็ต้องออกให้ได้วันนี้
ต้องกลัวดอก
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ไปหาฟืนก่อน เดี๋ยวมาย่างไก่ เกลือ
อ่ะ
นี่คือเสมอลงนะ ที่ได้ที่ทำ เสียงใบไม้ เป็นเผาก่อนเขาย่างได้ใช่มันจะขาดเป็นขาด ควันขึ้น ควันขึ้นดีเลย
ตอนนี้ก็กำลังย่างไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปได้
วันนี้ก็เอาไก่มาย่างกินในป่าครับ
โอ้ตัดตก ลูกโคตร หนังมันเนาะ อืม ใช่ ได้ดูทุกเลย
นกป่า
ออกขึ้นเลย
เสียงนกในดงครับ อยู่ในป่าเนี่ยสุดยอดเลยครับ ร่มรื่นดีครับ ธรรมชาติสวยงามมากเลยครับในป่า ไก่สุกแล้วมั้ง
พวกเราเดี๋ยวมาดู
ตอนนี้ไก่ก็สุกเลยเด้อพี่น้องเด้อไป ได้เวลากินละ
แล้ว
ได้เวลากินเลยเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าวมากเลยครับวันนี้
ไปไหน
นี่แหละ
นะ
แก่นี่
แก่
แก่นี่
พอแล้ว มาดึงไก่ออก
ดึงทางนู้น <laughs>
โอ้ยร้อน
ร้อนนะร้อน
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ยร้อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยร้อน
โคตรร้อนว้า
<laughs>
<laughs> ดึงไม่ออก
อ่ะ
ดึง
เด้อ กินก็ไม่
โอ้ซุปอย่างดีเลย
โอ้ยเหลืองกำเลย
โอเคโอเคเอาหมดเลย ติดกระดาษหมดเลย
ไปได้แล้วกระดาษทิชชู่สะอาด ซอยผักชีใส่ต้นหอมเลยครับเนี่ย ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด เมื่อสักครู่เอากระดาษทิชชู่รอง
ไม่ไม่ เอาช้อนมา
ในกระทะมันเปื่อย
เดี๋ยวมันจะความแล้วมันเผ็ด
โอ้ยหอมฉุยเลย
มันไม่สมอง
เอามาใส่
เออนะให้เจ้าป่าเอาเขา จับให้เจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนี่เอานี่ด้วยปีกด้วยนี่ ดึงจับหน่อยสิ
เออพอ
เออ
น้ำพริก
เด้อเจ้าป่าเจ้าเขาปู่ย่าตายายเอาน้ำพริก
น้ำพริกเลย
ซีฟู้ดราดไป นะ ไป
นะคะยังไง
ละแต่ต้นไม้ ก่อนเราจะกินแล้วก็ต้องให้เจ้าป่าเจ้าเขาทุกครั้งครับ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายช่วงที่เอาอาหารให้เจ้าป่าเจ้าเขา อ่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้องเด้อมากินข้าวด้วยกันเด้อ
กินข้าวด้วยกันเด้อ
โอ้เนี่ยเขาจั่ว กินจะโตเลย
สู้มาจะแข็ง
กระดาษเช็ดชู่
กินหนาเลยเนาะ หมกมับหมกมับหมกดาว บ่ายแล้วเว้ยมีเขา กินทอดครับ
แล้วก็เลย
มันเป็นเล็กกินครับ
มาไม่กินหรอกอ๋อแบ่งกัน แบ่งกัน
เอาอีกละ เอา เอาจิ้ม แซ่บแซ่บ อร่อยดิทั้งแซ่บทั้งอร่อย
ดึง
หนังมันอร่อย
กินข้าวด้วย
ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเก็บ ขยะเผาไฟครับ บอกเพื่อนๆ FC ครับเวลาเข้าป่า ถุงห่อเข่าหรือเป็นถุงพลาสติกก็ต้องเผาไฟครับอย่าเอามาทิ้ง เป็นพลาสติกหรือเป็นกระป๋อง
ต้องซุมให้มันไหม มันไม่ต้องเผาไฟ
พยายามรักษาสิ่งแวดล้อมเนาะ อันนี้ก็บอกกัน ก่อนจะออกจากป่าก็ต้องดับไฟครับ
ดับไฟก่อนที่จะ
ช่วงนี้ก็ หมดฝนละ ยังไงก็ต้องดูแลเรื่องกระฟืนไฟเวลาเข้าป่า ก่อไฟทำอยู่ทำกินก็ต้องดับทุกครั้งครับ
พอละดับละ
ไป
ไปส่วนต่อที่มัน ไปหลับ
ตอนนี้เราก็ จะเดินเส้นทางนี่ครับ เส้นทางนี่ลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงลำคลองครับ ไปได้ยัง กินข้าวแล้วก็ตาแจ้งตาสว่างกันแล้ว <laughs>
หาทางออก
ทางด้านหน้านู่นครับ
ไปทางไหน
เดินไปอีกประมาณเกือบ2 ชั่วโมงกว่าครับ กว่าจะ นี่ มันจะเป็นทาง ลาดลงไปเรื่อยๆนู่น เราต้องใช้เส้นทางนี้ครับเดิน เดินจนกว่าจะถึงลำคลองแล้วก็เราจะเดิน
เราออกทางไหนจ๊ะ
ตามลำคลองจนกว่าจะออกปากทาง ออกจากป่าเขา
เอาแต่ก็
น่ากลัวใจเลย
ไม่ใช่ที่ ไม่พูด
นี่ไง
นะ
ปลาวานเถาหลงเนี่ยมาเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ออกดอกแล้วด้วยนั่น
จะออกปากทางนะครับ จะลงไปคลองละ
อ๋อนี่ไง
โอ้ไม่หลงแหละถ้าคนพามาถูกทางแล้วมัน
เออ เออ
ไม่หลงหรอก
เลยขวัญเอ๋ยมากู้
ไหนทางไหน
มันจะเดิน วันที่คนภูเขามา
โอ้
<laughs>
ปาน
ว่าจะหลงในป่าจะได้นอน
ขอทำอะไร
ถ้าหลงก็ต้องนอน
นี่ครับ
ที่นี่แหละ
เราจำปลาวานได้ครับเนี่ยวานเถาหลงที่มาเมื่อเช้านะ นี่ไง
ไม่หลงแล้วไม่หลงแล้วมาถูกทางแล้ว
นู่นลงไปนู่น
ว่าจะได้นอน ก็เลย
จะได้นอนป่าเลย
เออ
คนภูเขาไม่ให้นอนแล้ว นะ
ไป
ถ้าเองออกไม่ได้จริงก็ต้องนอนป่าเนาะ
ไป ตรงนี้ตัวนี้วันนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไอ้นี่ หลงมาเลยนี่นี่เมื่อวานเลย
หวานที่บ้านหวานบ้าน ไม่ได้ปลูก
ไม่รู้เป็นวานอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ โอ้มานี่นะ
ใช่ไปนะ ไป ทางคลองออกไปนู่นแหละ
จะเป็นที่ ลาดชันลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไปถึงลำคลอง
แล้วก็เป็นลำคลองคลองละ เจอคลองแล้ว โอ้ย เออในที่สุดเราก็เจอทางออกแล้ว
นะครับเห็นละลำคลอง
ไปติดติด ติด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 เสือ
ครับในที่สุดเราก็มาเจอทางออกป่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ เราเดินลงมาจาก ป่าลึกด้านในครับ ลงมาถึงลำคลองก็เป็น หนทางที่เดินออกจากป่าได้ ไป ครับคลิปนี้ก็คงจะปิดไว้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทีมงานทศพลด้วยเด้อพี่น้องเด้อ กาหน้าเจอกันใหม่ครับ